41
ไม่เป็นไรภาพเล่าเรื่อง
42
อันนี้ภาพเล่าเรื่อง
43 44 45 46 47 48 49
กรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไปกระทำการทุจริตขอได้โปรดแจ้งมาที่หมายเลข 1206 นะครับสำนักงานปปท.จะดำเนินการด้วยความรวดเร็วโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับลงไปแสวงหาข้อเท็จจริงและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปบังคับใช้กฎหมายในกรณีหากพบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีการกระทำความผิด ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ
นิดนึงค่ะท่านรองคะเริ่มแรกเลยที่ทางผู้เสียหายเนี่ยร้องเรียนมาทางเราเนี่ยเราได้ไปตรวจสอบข้อมูลข้างเคียงเพิ่มเติมไหมคะถึงพฤติกรรมของผู้อำนวยการท่านนี้อะค่ะ
ครับคืออย่างนี้นะครับเรื่องนี้อย่างที่ผมได้เรียน สำนักงานปปท.เราเนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์ด่วนคือ 1206 ซึ่งเปิดให้ประชาชน ได้โทรเข้ามาแจ้งในกรณีที่พบเห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไปกระทำการทุจริต เรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับและผมก็อยากจะฝากบอกไปยังทุกๆท่านด้วยว่า สำนักงานปปท.เมื่อเราได้รับทราบเรื่องนี้ขึ้นมาสำนักงานปปท.ในฐานะฝ่ายเลขานุการของศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะครับสตช.ก็ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้น ก็พบว่าในเรื่องนี้น่าจะมีมูลเพียงพอหรือทราบได้ว่านะครับว่า กรณีนี้อาจจะมีการเรียกรับจริง เราถึงได้บูรณาการและร่วมกันกับทางบก.ปปป.นะครับลงไป ตรวจสอบแล้วก็บังคับใช้กฎหมายในวันนี้ต่อไปครับ
การทุจริตได้เงินมาโดยไม่ชอบมันก็ไปเข้าฟอกเงินอีกนะครับเดี๋ยวเราก็คงต้องร่วมกับปปท.ในการพูดคุย ว่าเราจะดำเนินการไปตรงไหนยังไงนะครับ
อืม
ตรงนี้ตอนที่เราไปจับกลุ่มเนี่ยทราบว่าพร้อมของกลางเลยใช่ไหมฮะที่เราใช้
ค่ะ
ครับ เรามีพยานหลักฐาน พร้อมจับกุมได้พร้อมของกลางนะครับเรา มีกล้องวงจรปิดมีการบันทึกเสียงนะครับ ทุกขั้นตอน ตามกฎหมายนะครับ
ตรงนี้ต้องมี
เมื่อสักครู่ท่านบอกว่ามีการขอเงิน 15% คำว่า 15%เนี่ยเป็นพฤติการของผู้รับจ้างหรือเป็นพฤติการของผู้ว่าจ้างในการเรียกรับแบบนี้อะค่ะ
ผู้ว่าจ้างมันขอ นะครับขอส่วนใหญ่ก็ เคสที่ผ่านมาเนี้ยก็ประมาณนี้ประมาณนี้แต่เคสเนี้ย ขอ 35%
นั่นหมายความว่าผอ.คนนี้เนี่ยเคยมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วในการเรียก
ตรงนั้นไม่แน่ใจตรงนั้นไม่แน่ใจนะครับแต่เอาว่าเป็นแนวทางการสืบสวนของเรานะครับ ตรงนี้ยังเป็นข้อมูลที่ยังให้ไม่ได้ นะครับแต่ จากตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย พบอยู่ ใน paper นะครับ
คือมีการร้องเรียนมาเนี่ยครับคือร้องเรียนลักษณะแบบเดียวกับที่เราจับวันนี้เลยไหมครับ
ก็ เรายังไม่ดูแต่เราดูจากข้อมูลเนี่ย เรารู้ว่า มีการร้องเรียนมาหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวเราคงจะขยายผลต่อครับ
เบื้องต้นได้มีการพูดคุยกับตัวผู้อำนวยการเขาให้การยังไงบ้าง
ก็ ยังให้การภาคเศษอยู่นะครับให้การภาคเศษอยู่นะครับเดี๋ยวต้องสอบสวนก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว คงจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ ครับ
ลักษณะของภาคเศษเขาให้การว่ายังไงบ้าง
ก็ คือเป็นเรื่องของ รับมาจริงแต่ไม่ได้เอา ไปใช้ในส่วนรวมอะไรพวกนี้แต่ตรงนี้มันอ้างไม่ได้นะครับมันอ้างไม่ได้ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ การทุจริตเนี่ยมันเป็นนโยบายของ รัฐบาลนะครับซึ่ง พวกผมเนี่ยมีหน้าที่จะต้องทำโดยตรงนะครับก็ เป็นการที่จะป้องปรามนะครับให้ ภาพดีๆนะครับของราชการเนี่ยมันเกิดขึ้นกับสังคมนะครับ จริงๆจริงๆเนี่ย ข้อมูลของการสืบสวนเนี่ยจากการที่ ผู้เสียหายมาร้องเนี่ย ก็มีการที่ เจ้า ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลเนี่ยก็ขอเงิน นะครับประมาณ 15% นะครับ มานะครับแต่ เคสนี้ นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยก็ขอถึง 35% ซึ่งผู้ประกอบการเองเนี่ยก็รับไม่ได้ตรงนี้นะครับก็มีความอึดอัดใจ ว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย มันจะขาดทุนนะครับก็ เลยมาร้อง